ตรวจสอบกันครับเช้าวันนี้อยู่กับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Futures ครับสวัสดีครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมประเมินยังไงดีครับตลาดหุ้นทั่วโลกลงหนักทีเดียวแต่ว่าก็ได้อานิสงส์ไปที่ทองคำกลับมายืน 1,100 เหรียญอีกครั้งครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าตัวราคาทองคำนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ มีการดีดตัวหรือว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วก็เร็วทีเดียวนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็คือขึ้นมายืนเหนือบริเวณประมาณ 1,100 เหรียญ แล้วก็สาเหตุหลักเนี่ยค่ะ ตอนนี้ตัวทองคำเองถูกกลับมามองอีกครั้งหนึ่งในฐานะของ Safe Haven Asset นะคะ เลยทำให้มีแรงซื้อกลับขึ้นมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเปิดปีใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เอง เราอย่าลืมว่าเข้าใกล้เทศกาลสำคัญนะคะ นั่นก็คือเทศกาลปีใหม่หรือว่าตรุษจีนของทางประเทศจีนแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของตัวทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็เลยได้เป็น เรามองว่าเป็นแรงบวกของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ อันแรกก็คือว่าจากสำหรับเทศกาลและสำหรับอันที่สองก็คือเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลางเองที่ทำให้ตัวราคาทองคำถูกกลับมามองเป็นสถานะของ safe haven อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ มีโอกาสจะขึ้นอีกเยอะไหมครับครับ
แล้วอย่างถ้าเราไปดูค่ะ อย่างตัวกองทุนเองจะเห็นได้ว่ากองทุนเองก็มีสถานะบวกขึ้นนะคะ
อืม
อย่างกองทุน SPDR Spider Gold สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ซื้อเพิ่มขึ้นมาประมาณ 7 ตันได้ แล้วแต่วันศุกร์วันเดียวเนี่ยซื้อเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก
อืม ครับ
4 ตันกว่าๆค่ะ
ครับผมปัจจัยบวกดูเหมือนมันจะค่อนข้างเยอะนะครับถ้าอย่างนี้ทองคำจะเป็น
ค่ะ
sideway up ในช่วงสั้นอีกไหมครับ
ค่ะยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อเหมือนกันนะคะสำหรับราคาทองคำในรอบนี้ค่ะ
ครับ
โดยที่แนวรับนะคะในสัปดาห์นี้บริเวณ 1,080 เหรียญกลับมาเป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนแนวต้านค่ะอยู่ที่บริเวณ 1,157 เหรียญค่ะสำหรับรายสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
โดยที่ถ้าเราดูกรอบนะคะค่าเงินบาทเองสำหรับตัวราคาทองคำ 96.5 ก็จะเห็นได้ว่ากรอบจะอยู่ในกรอบระหว่าง 18,500 จนถึงบริเวณ 19,800 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับผมนั่นแปลว่าช่วงสั้นนี้น่าจะเข้ามาเก็งกำไรได้ด้วยใช่ไหมครับคุณฐิภาครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าแนวโน้มภาพยังค่อนข้างเป็นภาพบวกสำหรับตัวราคาทองคำนะคะ
ครับ
ดังนั้นเองถ้าเรามองว่าในแง่ของนักลงทุนเองที่มีการซื้อสะสมไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีนะคะ รอจังหวะการดีดตัวขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะในการทยอยขายทำกำไรได้ค่ะ
ครับผม
ส่วนถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วง rebound อยู่ก็
อืม
สามารถซื้อตอนที่มีการย่อตัวนะคะ แล้ว
อืมครับ
ก็ขายเมื่อมีการขึ้นไปทดสอบ โดยที่รอบนี้เนี่ยค่ะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบใกล้ๆบริเวณ 1,200 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โอ้โห
ถือว่าเป็นแนวสำคัญค่ะ
ครับ ครับผม Set 50 Index Future ล่ะครับหลายคนห่วงมากเช้าวันนี้กลุ่มพลังงานน่าจะโดนกดดันนะครับตอนนี้เรามองกรอบกันแถวไหนครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับตัว SET 50 เองนะคะ จะเห็นได้ว่า ได้รับแรงกดดันออกมาเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าล่าสุดเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะคะ สำหรับตัวซีรีส์ H เองเนี่ยถึงเกือบประมาณ
ครับ
30 จุดได้นะคะ ลงมาประมาณ 28 จุดนะคะทำให้ปิดอยู่ที่บริเวณ
ครับ
766 จุดค่ะ ก็คือโดยหลักๆเนี่ยก็มีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนนะคะ แล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจโลกด้วย เลยทำให้มีการปรับตัวลงมา แล้วก็นอกเหนือจากนี้เองก็เป็นการอ่อนค่าของค่าเงินหยวนด้วยนะคะ โดยที่ในสัปดาห์นี้ค่ะตัว SET50 เองแนวรับนะคะ อยู่ที่บริเวณ 742 จุดค่ะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 777 จุด และ 783 จุดค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณฐิภาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสองตลาดนั้นตอนนี้บรรยากาศต่างกันนะครับฝั่งทองคำยังมีโอกาสครับที่จะเป็น sideway up ขึ้นไปได้นะครับถ้าย่อตัวลงมาระหว่างวันคุณฐิภาบอกว่าน่าที่จะเข้าไปซื้อนะครับ